ผมอยากขอฝาก อนาคตความมั่นคงและสง่างามของอาชีพธุรกิจเครือข่ายแนวใหม่อย่างยั่งยืนไว้ในมือทุกๆท่านณที่นี้
เพราะว่าครั้งที่สองเนี่ยจะได้มากกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัวเชื่อไหมคะ เชื่อขอเสียงปรบมือให้เศรษฐีทุกท่านด้วย
สกายออนไลน์ทุกครั้งที่ทำ ทุกครั้งที่ทำสกายออนไลน์ ท่านที่มีเนื้อนาบุญทุกท่านที่เข้าใจถึงฐานของธุรกิจว่า 1. สินค้าดีบอกต่อทานซ้ำซื้อซ้ำได้เงินตามแผนการตลาดอยากให้ท่านสร้างเครือข่ายผู้บริโภคเราจะเดินกันด้วยความเขาเรียกว่ามีวัฒนธรรมแห่งอาชีพเครือข่ายหลายสิบหลายร้อยชีวิตเขาฝากชีวิตของเขาและครอบครัวเขา ไว้ที่คุณ คุณต้องประพฤติตนอย่างมีคุณธรรมให้สมกับที่ downline เอาชีวิตและครอบครัวเขามาฝากพวกคุณไว้ อาชีพนี้มันไม่ได้ทำให้ คุณลุง มีสิทธิ์เพียงแค่เป็นผู้บริโภค ด้วยระบบการตลาด binary ที่มันจะให้เราแนะนำซ้ายขวาและก่อเกิด รายรับตามแผนการตลาดที่เราได้รับอนุญาตจากสคบ ดังนั้นขอให้ทุกท่านนะครับพึงตระหนักว่าวันนี้มันเป็นก้าวแรกที่ยิ่งใหญ่ผมอยากขอฝากอนาคตความมั่นคงและสง่างามของอาชีพธุรกิจเครือข่ายแนวใหม่อย่างยั่งยืนไว้ในมือทุกๆท่านณที่นี้เพียงท่านเริ่มต้นจากรักตัวเอง รักคนที่เรารักอย่างถูกวิธี ให้แนวความคิด mindset ที่มันถูกต้องและมีความต่อเนื่อง ซึ่งสุดท้ายมันจะมานำสู่คำว่า ความพยายามไม่เคยทำร้ายใคร ดังนั้น ในเส้นทางต่อไปข้างหน้านี้ ผมขอต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ครอบครัวสกายออนไลน์ซึ่งเราได้จัดเตรียมไว้ให้เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคนที่สวมเสื้อนี้ที่เข้ามาเป็นสมาชิกนี้ว่าเรามีบ้านของเราอย่างแท้จริง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เราจะอยู่เคียงข้างกันเสมอ ขอฝาก ความรักและอุดมการณ์ในนามสกายออนไลน์ในจิตใจของทุกๆท่านขอบคุณมากครับ
สกายออนไลน์ รวยรวยรวย นะที่ได้เปิดสำหรับปีนี้นะฮะยินดีต้อนรับทุกๆคนผมชื่ออะไรนะลืมนะ อ๋อเหรอเอกพลนะ <laughs> เอกพลโสรชัยนะครับเป็นรองประธานฝ่ายบริหารบริษัทสกายออนไลน์กรุ๊ปจำกัดนะครับวันนี้ยินดีต้อนรับผู้นำทุกภูมิภาคที่เข้ามาวันนี้ปรบมือต้อนรับตัวเองด้วยนะครับ
ผมเริ่มต้นธุรกิจเครือข่ายครั้งแรกเลยนะ จากคุณสมศักดิ์พี่ชายผมเนี่ยปรบมือให้แกหน่อย สมัยก่อนแกเป็นเทศกิจไปไล่จับแม่ค้า แกไปได้เมียทำเครือข่าย โทรมารีคูดผมทุกวัน ผมเป็นนักจัดรายการวิทยุชื่อดังมาก ดีเจตั้ม นะครับ แล้วก็ในห้วงเวลาหนึ่งผมจัดรายการวิทยุเนี่ยมีคนฟังเยอะมาก ผมเคยขายสินค้าผ่านรายการวิทยุ1วันเนี่ย 400,000 บาท ก็เลยบอกว่าพี่สมศักดิ์ไม่ต้องจ้างโฆษณาแล้ว เดี๋ยวกูขายเอง นะครับ ก็เริ่มขายจากตอนนั้นก็คือเริ่มต้นจากบริษัทคุณพลอยนี่แหละครับ ที่เป็นประธานบริษัท
เพชรเม็ดสวยแม้เกิดได้ก็น้อยเม็ด คนใจเพชรแม้เกิดยากก็มากค่า เพชรเก่งได้ก็เพราะผ่านกาลเวลา ใจคนกล้าก็เพราะผ่านการอดทนสวัสดีครับ ชื่อณัฐพงษ์รามินนะครับ ผู้ที่เปิดโอกาส ให้รู้จักกับสกายออนไลน์ ตบมือให้กับดังๆครับพี่สมศักดิ์กับโค้ชจ๋าพี่จ๋าด้วยครับ นิรดามั่นคงเดี๋ยวเอ่ยชื่อผิดยุ่งเลย จริงๆเครือข่ายเนี่ยผมหยุดละ4 ปี ก่อนจะมานี่ ทำอีกบริษัทหนึ่งไม่เอ่ยชื่อ นะครับไม่เอ่ยชื่อทุกบริษัทดีหมดครับทุกท่าน แต่วันนี้หลายท่าน ได้มาเห็นแต่วันนี้ก็ จะสร้างความเชื่อมั่นนะครับสิ่งหนึ่งเราต้องสร้างพลังให้กับตัวเองก่อนความเชื่อมั่นให้กับตัวเองก่อนที่เราจะส่งต่อนะครับถ้าวันนี้ถ้าผมไม่มั่นใจนะครับที่สกายออนไลน์
เมื่อกี้ว่าจะร้องไห้เนาะขอแนะนำตัวนะคะอีกครั้งหนึ่งนะจ๋านิรดามั่นคงนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณตรงนี้ก็ขอขอบคุณ บอสพลอยนะพลอยรัตน์ที่เรียกว่าให้โอกาสจ๋าเนาะได้มา เข้ามาที่นี่สกายออนไลน์อีกครั้งหนึงนะขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ล้มแล้วลุกอย่าท้อต้องต่อสู้ ให้มันรู้ว่าจะแพ้สักแค่ไหน ล้มแล้วฟื้นตื่นตัวด้วยหัวใจ ลุกขึ้นสู้ต่อไปอย่าได้กลัวครับ การอะไรรวยรวยรวย
พูดไม่ออกเลยรู้สึกเหมือนแบบตื่นเต้น มันมีความรู้สึกกลับมาบรรยากาศเก่าๆเนาะ ขอบคุณนะคะท่านคุณสมศักดิ์รักชาติสกุลไทยแล้วก็คุณจ๋านะคะ หรือคุณอะไรนะ นิรดามั่นคงนะคะก็เสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยนะคะ เป็นบุคคลที่เขาเรียกว่าอยู่ด้วยกันมาก่อน ใช้เวลาทำงานร่วมกันและประสบความสำเร็จกันมาก่อนเมื่อในอดีตประมาณน่าจะไม่ต่ำกว่า10 กว่าปีแล้วนะคะกับการเริ่มต้น และก็ได้ยินอยู่เมื่อกี้บอกว่าแยกทางกันไปประมาณ12 ปีนะคะ ทุกเหตุการณ์นะคะ ทุกอย่างในโลกใบนี้เกิดขึ้น2 ครั้งเสมอ นะคะ ความสำเร็จก็เช่นเดียวกันเกิดขึ้น2 ครั้งเสมอไหนใครครบ2 ครั้งแล้วบ้าง แสดงว่าครั้งเดียวหมดเลยใช่ไหม จะมาเอาครั้งที่สองที่นี่ใช่ไหมคะ เพราะว่าครั้งที่สองเนี่ยจะได้มากกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัว เชื่อไหมคะ เชื่อขอเสียงปรบมือให้เศรษฐีทุกท่านด้วยนะคะ
สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้เป็นโอกาสดีนะครับที่บริษัทสกายออนไลน์กรุ๊ปจำกัดนะครับจะได้มีโอกาสนะครับเปิดการต้อนรับนะฮะสำหรับนักธุรกิจที่เข้ามานะครับผมเอกพลโสนชัยนะครับในนามของรองประธานบริหารของบริษัทสกายออนไลน์กรุ๊ปจำกัดครับวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความแรงนะครับที่บริษัทเรานะครับได้มีโอกาสได้ต้อนรับกับผู้นำซึ่งวันนี้นะครับทุกคนครับผู้นำที่จะเข้ามาคือเบอร์นำเบอร์ต้นๆของหลายๆที่แล้วก็เคยเป็นเจ้าของเคยทำธุรกิจเคยเปิดกิจการเป็นของตัวเองนะครับวันนี้เกิดอะไรขึ้นจึงตัดสินใจเข้ามาร่วมธุรกิจกับเรานะครับเพราะฉะนั้นครับทุกคนครับวันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดติดตามกันให้ได้นะครับว่าเขามองเห็นอะไรเขาคิดอย่างไรจึงตัดสินใจที่จะเข้ามาร่วมทำธุรกิจกับบริษัทของเราท่านแรกนะครับเจ้าของกิจการนะครับคุณสมศักดิ์รักชาติสกุลไทยท่านที่2ก็เป็นเจ้าของกิจการเหมือนกันนะครับคือคุณนิรดามั่นคงและท่านที่3ครับเป็นโค้ชเป็นครูเป็นผู้ที่อยู่ในวงการเครือข่ายมาหลายสิบปีนะครับแล้วก็เคยสร้างมนุษย์เงินล้านมาหลายปีเหมือนกันนะครับหลายสิบคนหลายร้อยคนหลายหลายครั้งที่เราเจอในหน้าสื่อนะครับถ้าโค้ชนี้นะครับไปอยู่ที่ไหนแสดงว่าที่นั่นนะครับต้องมีอะไรที่ดีแน่ๆวันนี้เรามาฟังสดๆจากปากของเขาเลยนะครับนั่นก็คือโค้ชณัฐพงศ์รามอินทร์ครับบริษัทสกายออนไลน์กรุ๊ปจำกัดนะครับของเรามีข้อดีนะฮะแล้วก็จุดเด่นแตกต่างจากทั่วๆไปก็คือ1นะครับผู้ประกอบการของเราเนี่ยครับมีประสบการณ์ด้านเครือข่ายมา30 กว่าปีนะครับนั่นก็คือเคยเติบโตมาจากเป็นสมาชิกเป็นผู้นำเป็นผู้บริหารและมาเปิดเครือข่ายถึง3ครั้งนะครับทุกคนครับและข้อที่2ก็คือนะฮะผู้บริหารนี้นะครับขยับตัวเองขึ้นมาเป็นเจ้าของโรงงานนะครับจากประสบการณ์ตรงในเครือข่ายมาเปิดโรงงานเป็นของตัวเองค่อยๆขยับขึ้นมาสุดท้ายท้ายสุดนะครับก็มาเปิดเป็นบริษัทเครือข่ายนะที่ชื่อสกายออนไลน์กรุ๊ปเพื่อที่จะทำเป็นฐานเพื่อที่จะทำเป็นสถานที่ในการทำงานของนักธุรกิจเครือข่ายโดยเฉพาะคนที่เบื่อเครือข่ายนายขายตรงหรือถูกโกงจากแพลตฟอร์มต่างๆแต่ยังมีความฝันที่อยากจะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นครับผู้ประกอบการของเรามีจุดเด่นตรงที่มีประสบการณ์ด้านเครือข่ายแล้วก็เป็นผู้มีความรู้ความสามารถในด้านการผลิตโดยตรงและมาเปิดเป็นเครือข่ายอีกครั้งหนึ่งฉะนั้นครับนอกจากเราจะมีความพร้อมด้านของโรงงานเป็นของเราเองมีสำนักงานออฟฟิศนะครับเป็นของเราเองในเนื้อที่นะทั้งสองแห่งนี้เกือบ3ไร่นะครับและเรายังมี product หรือผลิตภัณฑ์นะครับตอนนี้ร่วม30รายการนะครับซึ่งมีราคาตั้งแต่หลัก10นะฮะมีหลัก10ทำตลาดได้เลยนะฮะแล้วก็ยังมีแผนการตลาดนะครับที่มันรองรับสำหรับคนในยุคนี้นะฮะเริ่มต้นแค่100 กว่าบาททำตลาดได้แล้วสามารถสร้างอาชีพได้แล้วยังไม่พอนะครับยังมีเครื่องมือนะเครื่องมือที่เราเอามาใช้ในยุคนี้ซึ่งต้องบอกอย่างหนึ่งว่า บริษัทไหนก็แล้วแต่ถ้าไม่ทำไม่ผ่านสื่อระบบดิจิตอลหรือระบบออนไลน์ก็โอกาสที่เติบโตนั้นยากมากๆวันนี้เรามีแพลตฟอร์มรองรับสำหรับการเติบโตนะครับฉะนั้นครับทุกคนครับนอกจากจะมีระบบดีนอกจากจะมีแพลตฟอร์มที่ดีนอกจากมีแผนการตลาดที่ดีมีสินค้าที่ดีผู้ประกอบการมีประสบการณ์ด้านเครือข่ายแล้วเรายังมีหัวใจของนักเครือข่ายที่ทั้งสองท่านตั้งใจจริงว่าอยากทำบริษัทนะฮะสกายออนไลน์กรุ๊ปให้เป็นหนึ่งสถาบันของการ เรียนรู้แล้วก็พัฒนาคนที่เขาอยากจะสร้างอนาคตที่กับตัวเองนะครับสร้างความสำเร็จกับตัวเองหรืออยากจะให้สถาบันการเงินยอมรับเราจึงเปิดบริษัทขึ้นมาเพื่อที่ตั้งสูงสุดก็คืออยากจะเป็นบริษัทสีขาวนะฮะและก็อยากจะเปิดเป็นสถาบันการเรียนรู้ในเรื่องของเครือข่ายแล้วก็จะพัฒนามนุษย์เงินหมื่นมนุษย์เงินแสนมนุษย์เงินล้านเพื่อจะให้เติบใหญ่ขึ้นไปในสังคมนะครับฉะนั้นครับวันนี้ความพร้อมของเรามีครบมากๆอยู่ที่ท่านแล้วนะครับว่าจะมาร่วมทีมกับเราหรือเปล่าถ้าคุณมาร่วมทีมของเรานะครับสกายออนไลน์คือหนึ่งบริษัทที่จะสร้างฝันใหญ่ของทุกคนให้เป็นจริงได้อย่างแน่นอนครับ
ครับสวัสดีครับผมสมศักดิ์รักชาติสกุลไทยครับ อดีตก็เคยรับราชการนะครับเคยเปิดบริษัทเป็นของตัวเองนะครับจากธุรกิจขายตรงเนี่ยครับแถวพระราม2นะครับวันนี้นะครับผมจาก 12 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้เจอกันเลยกับบอสพลอยรัตน์นะครับสารคลินบอสพลอยรัตน์สารคลินเนี่ยเราเคยร่วมงานกันมาก่อนเมื่อ 12 ปีที่แล้วนะครับนะทำให้ผมเนี่ยมีรายได้นะเกือบหลัก 20 ล้านนะครับนะที่ผ่านมาวันนี้นะครับนะทำไมผมถึงมาอยู่ที่สกายออนไลน์นะครับเพราะว่าผมดูแล้วบอสพลอยนะครับมีความรู้ทางด้านธุรกิจขายตรงมีประสบการณ์นะครับแล้วก็มีความมั่นคงนะจากที่เราไม่เคยเจอกันมา 12 ปีนะครับวันนี้มาเจอตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับเรามาดูสถานที่แล้วเนี่ยที่นี่มีโรงงานผลิตสินค้าเองนะครับแล้วก็สินค้าราคาไม่แพงนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องออนไลน์นะครับก็มีนะครับแล้วก็ดูแล้วความเป็นอยู่ที่ดีมากเลยนะครับสามารถให้นักธุรกิจนะครับที่มองเห็นโอกาสอยู่ตรงนี้นะครับสามารถขับเคลื่อนได้โดยไม่ต้องคิดมากเลยนะครับวันนี้ได้พาทีมงานนะครับมาที่บริษัทสกายออนไลน์นะครับกลุ่มของเรานะครับมาเห็นภาพบรรยากาศนะครับให้ความเชื่อมั่นนะครับกับทีมงานที่มาชมบรรยากาศของบริษัทนะครับเพราะบริษัทของเราเนี่ยสกายออนไลน์เนี่ยมีทั้งบริษัทผลิตเองไม่ว่าจะเป็นบัวหลวงอินเตอร์นะครับผลิตสินค้าเองนะครับแล้วก็สกายออนไลน์ก็เป็นผู้จัดจำหน่ายนะครับทุกคนได้เห็นภาพแล้วเนี่ยเกิดความเชื่อมั่นนะครับว่าสกายออนไลน์เนี่ยฝากชีวิตไว้ได้เลยนะครับนะวันนี้นะครับอยากจะเชิญชวนนะครับ เพื่อนสมาชิกที่กำลังมองหาธุรกิจขายตรงอยู่นะครับที่นี่เป็นธุรกิจสีขาวจริงครับเพราะว่าผมไปเห็นกับตัวนะครับเห็นจริงแล้วก็ประธานบริษัทมีประสบการณ์นะครับเมื่อ 12 ปีที่แล้วนะครับนะวันนี้นะเขาบอกว่า 12 ปีแห่งความหลังนะครับเรามาเจอกันแล้วก็เราจะสร้างนะสร้างมนุษย์เงินล้านไปพร้อมๆกันนะครับแล้ววันนี้นะครับทีมงานที่เข้ามาวันนี้เกือบ100ชีวิตเลยไม่ว่าจะเป็น จังหวัดอุทัยธานีเพชรบูรณ์นะครับสมุทรสาครชุมพรนะครับและที่กรุงเทพด้วยวันนี้ก็เรามารวมตัวกันที่สกายออนไลน์นะครับเพื่อที่จะขับเคลื่อนนะครับเพื่อให้บริษัทสกายออนไลน์เติบโตนะครับ
สวัสดีค่ะจ๋านิรดามั่นคงนะคะ อดีตนะคะเคยทำธุรกิจเครือข่ายนะคะมาร่วม 20 ปีนะคะ เคยประสบความสำเร็จเป็นมนุษย์เงินล้านนะคะ แล้วก็เคยเปิดบริษัทนะคะ MLM เป็นของตัวเองด้วย แต่วันนี้ทำไมถึงมาที่สกายออนไลน์ก็เกิดความประทับใจนะคะ มาที่สกายออนไลน์นะคะรู้สึกนะคะมันรู้สึกว่าประทับใจอ่ะมีเนื้อที่3ไร่นะคะ ซึ่งเป็นของตัวเองนะคะ ซื้อเงินสดนะคะ มีทั้งโรงงานแล้วก็บริษัทออนไลน์นะคะ ซึ่งอยู่ในเนื้อที่เดียวกัน3ไร่นะคะ อย่างนี้มันรู้สึกประทับใจ และวันนี้ทีมงานนะคะจะได้พาทีมงานเข้ามาเยี่ยมชมบริษัทนะคะ ถึงเกือบ100ชีวิตด้วยกันนะคะ แล้วก็ได้เยี่ยมชมโอ้ยทุกคนบอกเลยเยี่ยมยอดมากๆเลย เข้าดูแบบแต่ละลายนะของโรงงานโอ้โหทุกคนนี่ประทับใจมากๆนะคะ แล้วก็จ๋าเองก็ขอเชิญชวนนะคะ เพื่อนนะคะสมาชิกทุกท่านเลยนะคะว่า วันนี้ให้ทุกท่านเนี่ยตัดสินใจนะเข้ามานะสกายออนไลน์ให้เร็วค่ะ เพราะว่าโอ้โหแรงมากมาแรงมากๆเลยนะคะจ๋าเองเลยตัดสินใจเข้ามาเลยนะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านเข้ามานะคะ ที่สกายออนไลน์ให้เร็วค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนักธุรกิจทุกท่านนะครับผมณัฐพงษ์รามอินทร์นะครับผู้ที่เปิดโอกาสนะครับให้รู้จักบริษัทสกายออนไลน์นะครับคุณสมศักดิ์รักชาติสกุลไทยและคุณจ๋านิรดามั่นคงนะครับ กับการทำธุรกิจในเครือข่าย 12 ปีนะครับไม่ว่าบริษัทไหนนะครับจับมนุษย์เงินล้านนะครับทุกๆบริษัทนะครับและวันนี้นะครับทำไมผมถึงตัดสินใจเลือกที่สกายออนไลน์นะครับเพราะหนึ่งสิ่งหนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือความมั่นคงนะครับของบริษัทนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงงานนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านประธานทั้งสองท่านและผู้บริหารนะครับที่นำพานะครับและผู้นำสมาชิกทุกท่านนะครับให้เยี่ยมชมโรงงานนั่นหมายถึงความมั่นคงนะครับความมาตรฐานนะครับของธุรกิจสกายออนไลน์นะครับและวันนี้ทุกท่านตอบเสียงเดียวกันว่าสุดยอดนะครับและยอดเยี่ยมมากนะครับและวันนี้นะครับทีมงานนะครับทุกๆจังหวัดของประเทศไทยนะครับ4ภาคนะครับวันนี้100 กว่าชีวิตนะครับจะสร้างความสำเร็จนะครับและความเชื่อมั่นนะครับส่งต่อนะครับในเรื่องของสุขภาพและรายได้ให้กับทุกท่านนะครับอยากเชิญชวนนะครับวันนี้สกายออนไลน์เรามีดียังไงครับ1 ความมั่นคงของบริษัทเรามีโรงงานนะครับและอาณาจักรนะครับในส่วนของบริษัทนะครับซึ่งติดกันนะครับวันนี้หลายท่านได้เห็นแล้วว่าอาณาจักรของเรานะครับสุดยอดมากบนเนื้อที่3ไร่นะครับวันนี้ถ้าท่านได้ฟังเสียงผมแล้วนะครับผมอยากเชิญชวนทุกท่านนะครับอย่าเชื่อจนกว่าทุกท่านจะมาสัมผัสและลองดูที่สกายออนไลน์ครับว่าวันนี้ของเราคือของแท้นะครับของจริงนะครับทุกๆเนื้อที่นะครับ3ไร่เราซื้อด้วยเงินสดทุกบาททุกสตางค์และบริษัทสกายออนไลน์ของเราครับไม่มีหุ้นส่วนนะครับนี่ถือว่าทุกท่านโชคดีมากๆครับวันนี้อยากให้ทุกท่านนะครับพิจารณานะครับสกายออนไลน์ครับหนึ่งเดียวในประเทศไทยและเราจะเติบโตไปด้วยกันครับสวัสดีครับ
สกายออนไลน์พร้อมสกายออนไลน์ทุกครั้งที่ทำ ทุกครั้งที่ทำสกายออนไลน์